เอ๊ะ ไม่นะ เจ้า elixir นี่ เฮ้เฮ้นี่พวกเจ้ามีดาบไหม บางทีแล้วมันอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ เออ ดาบยาว คือว่านะ ถ้าตอนนี้พวกเรามีแต่มีดสั้น หรือบางทีแล้วขวานล่ะ เอ๊ะ เจ้าดาบ elixir นี่มันอะไรกัน ทำไมมันถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ล่ะ เอ๊ะ ไม่นะ ฉันไม่สามารถหยุดมันไว้ได้อีกต่อไปแล้ว นี่แน่รับนี่ไปซะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย พวกมันรวมเข้าด้วยกัน นี่ชื่อหัว นายไปเอาอาวุธนี่มาจากที่ไหนกันเหรอ เอ๊ะ นี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่ามีดนั่นน่ะ คือมีดที่ใช้ในห้องครัวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูนั่นสิ บนมีดนั่นมันมีคำสลักอยู่ ขอโทษ ชื่อหู คุณ เป็นคนดีเกินไป เอ๊ะ เออ เออ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคือว่ามันไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ว่าตอนนั้นฉันมีความรักกับแฟนเก่าอยู่ และตอนนั้นเธอก็เป็นเชฟด้วย ตอนนั้นฉันก็เลยเก็บเงินซื้อมีดเซตนี้ให้กับเธอ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละนะ เอ๊ะ นี่พวกนายทำไมทำหน้าอย่างนั้นใส่ฉันหรอ นี่อย่าบอกนะว่าพวกนายไม่เคยผิดหวังกับเรื่องความรักนะ เฮ้เฮ้นี่อย่าบอกนะว่านายเป็นคนดีเกินไปนะ นั่นสินะ มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มันคงไม่ถูกสลักบนมีดเอาไว้หรอก เฮ้เฮ้เฮ้ช่างน่าสงสารจริงๆ เฮ้เฮ้เฮ้นั่นสินะ ข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่านางน่ะชอบเจ้าหรือเกลียดเจ้ากันแน่ หรือบางทีแล้วนางอาจจะรู้สึกทั้งสองอย่างก็ได้ โอ้ นั่นสินะ และบางทีแล้วในอนาคตถ้าชื่อหัวต้องการที่จะต่อสู้แล้วเราก็ดูเหมือนว่าเขาก็คงต้องใช้มีดนี้ทุกครั้งสินะ ถ้าอย่างนั้นเราก็นั่นก็แปลว่าทุกคนจะสามารถเห็นคำนี้ได้จากการต่อสู้ของเขางั้นสินะ ฮิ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 ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเชี่ยหัวใจเย็นๆถึงแม้ว่านายจะไม่ดีกับผู้หญิงขนาดนั้น แต่ยังไงซะนายก็ยังดีกว่าไอ้เจ้าโง่บิวนั่น เอ๊ะ อะไรนะ ทุกคนเตรียมพร้อมจับอาวุธแล้วไปกัน แล้วพวกเจ้าทุกคนก็ไม่ต้องแม้แต่จะคิดว่าจะแต่งงานกับข้าถ้าพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะไอ้เจ้านั่นได้